ถือว่าเป็นไปตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการไว้นะคะว่าลักษณะของพายุซูริกเนี่ยค่ะถ้าเข้าสู่จังหวัดนครพนมแล้วนะคะลักษณะของฝนจะตกแช่ตกยาวและตกนานค่ะซึ่งหัวของพายุนะคะเริ่มเข้าสู่พื้นที่จังหวัดนครพนมแล้วตั้งแต่ช่วงค่ำเมื่อวานนี้ค่ะและฝนตกยาวต่อเนื่องมานะคะ และเพิ่งจะหยุดไปค่ะเมื่อสักครู่นี้คือประมาณ 10:45 น.ค่ะซึ่งสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยค่ะถือได้ว่าทางจังหวัดนั้นเตรียมพร้อมมาตรการรับมือกับพายุที่จะเกิดขึ้นอีกตลอดในวันนี้ด้วยค่ะ ที่บริเวณถนนชยางกูลนะคะซึ่งเป็นถนนเลียบน้ำโขงในตัวพื้นที่เทศบาลเมืองจังหวัดนครพนมค่ะซึ่งถือว่าถ้าไปสังเกตเฉพาะจุดลุ่มต่ำของถนนเส้นนี้นะคะยังคงมีน้ำโขงเอ่อท่วมถนนอยู่ในบางช่วงค่ะและทำให้รถสี่ล้อนั้นไม่สามารถสัญจรผ่านได้นะคะแต่ว่าครึ่งเช้านี้ก็มีประชาชนค่ะได้เดินออกมาสังเกตน้ำรวมถึงนำแหออกมาจับปลากันบริเวณถนนเส้นทางนี้ท่ามกลางฝนที่ยังคงโปรยปลายต่อเนื่องเลยนะคะ ส่วนถนนโซนเลียบน้ำโขงค่ะอีกโซนหนึ่งค่ะซึ่งพบว่าเป็นพื้นที่สูงแล้วก็ส่วนใหญ่นั้นยังคงสัญจรได้นะคะก็พบว่าไม่ได้มีน้ำเอ่อท่วมค่ะรถยนต์ยังสัญจรได้ปกติแล้วก็บรรยากาศเนี่ยเป็นไปอย่างเงียบเหงานะคะไม่ได้คึกคักเท่ากับเมื่อวานนี้ค่ะโดยเฉพาะบริเวณแนวร้านค้าขายริม เลียบแม่น้ำโขงนะคะจากเดิมที่เมื่อวานนี้ค่ะสามารถเปิดค้าขายกันได้แต่ว่าวันนี้ร้านปิดกันตลอดแนวเลยนะคะส่วนสถานการณ์พายุซูริกค่ะที่ขณะนี้ส่วนหัวของพายุนั้นได้เข้าสู่พื้นที่จังหวัดนครพนมแล้วนะคะตั้งแต่ช่วงค่ำเมื่อวานนี้ค่ะจนถึงขณะนี้แต่ว่าหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครพนมก็ยืนยันนะคะว่าในตัวเมืองเนี่ยยังไม่น่ากังวลนะคะเรื่องของระดับน้ำที่อาจจะไหลท่วมค่ะยังมั่นใจว่าไม่ท่วมแน่นอนแต่ว่าขอให้ประชาชนนั้นติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดค่ะเนื่องจากว่าศูนย์กลางของพายุก็จะพัดและก็เคลื่อนเข้าสู่นครพนมตั้งแต่ช่วงวันนี้นะคะ
ช่วงนี้ลดลงนะครับ
ค่ะ
ฝนตกอยู่แต่ว่าลดลงเพราะว่าอุ่นใจได้อย่างหนึ่งคือน้ำโขงเรา ทางเมืองกาญหนองคายลดลงหมดนะครับ
ค่ะ
น้ำโขงก็จะไหลไป อย่างเร็ว
ค่ะ
นะอย่างเร็วนะครับที่เราดู ก็สามารถที่จะรองรับน้ำได้อีกค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ
ถือว่าวันนี้เบาใจพอสมควรแต่ยังต้องจับตากันใกล้ชิดนะท่าน
ก็ เบาใจครับ เบาใจ ครับแต่ยังไม่ทิ้งนะครับต้องระมัดระวังอย่างเต็มที่นะครับพี่น้องประชาชนก็ต้องเตรียมความพร้อมอย่างเต็มที่
ค่ะ
ส่วนกระสอบทรายนั้นมีที่มีแจกอยู่ที่เทศบาลเมืองนะครับถ้าท่านใดไป ต้องการก็ขอรับได้ฟรีนะครับ
หนึ่งในเหตุผลนะคะที่ทำให้ปภ.นครพนมนั้นไม่กังวลว่าน้ำจะท่วมตัวเมืองนครพนมก็เพราะว่าเกิดฝนตกไม่มากนักนะคะปริมาณเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ40 มม.เท่านั้นค่ะและสถานการณ์น้ำในแม่น้ำโขงเช้าวันนี้ในเขตเทศบาลเมืองก็ลดลงจากเมื่อวานนี้อีก18เซนติเมตรเลยนะคะซึ่งปัจจุบันนั้นก็อยู่ที่11เมตร60เซนติเมตรต่ำกว่าระดับวิกฤต40เซนติเมตรค่ะซึ่งอยู่ในระดับวิกฤตนั้นก็คืออยู่ที่12เซนติเมตรนะคะขออภัยค่ะซึ่งระดับวิกฤตนั้นจะอยู่ที่12เมตรค่ะ และคุณผู้ชมคะตอนนี้เป็นบรรยากาศสดนะคะในช่วงเวลา 11 นาฬิกาเศษแบบนี้ให้คุณผู้ชมเห็นค่ะว่าก้อนเมฆกลุ่มแบบนี้แหละค่ะยังคงต้องจับตากันอย่างใกล้ชิดนะคะเพราะว่าสถานการณ์พื้นที่ริมโขงตรงจุดที่เรารายงานก็คือบริเวณจังหวัดนครพนมนะคะในตัวเขตเทศบาลแบบนี้แล้วก็อยู่ริมแม่น้ำโขงแบบนี้ค่ะก็จะถือได้ว่ายังคงเป็นสถานการณ์ที่ต้องจับตากันอย่างใกล้ชิดนะคะแล้วก็ช่วงครึ่งเช้าวันนี้จนถึงขณะนี้นะคะยังคงมีประชาชนค่ะทยอยเดินทางนะคะมาสังเกตการน้ำบริเวณริมโขงอย่างต่อเนื่องหลายคนบอกว่าเดินทางมาจากข้ามอำเภอเลยนะคะเพราะว่าทิศทางน้ำโขงก็จะมีผลด้วยสำหรับพื้นที่ลุ่มต่ำในอำเภอต่างๆของจังหวัดนครพนมนะคะไม่ว่าจะเป็นบ้านแพงหรือว่าท่าอุเทนหรือว่าท่าพนมก็ตามค่ะ ทางการยังขอให้ประชาชนนั้นติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะคะเพราะว่าตลอดทั้งวันนี้ถือว่ายังคงต้องติดตามศูนย์กลางของพายุเนี่ยจะต้องเข้ามาสู่พื้นที่จังหวัดนครพนมค่ะแล้วก็คาดว่าจะเคลื่อนออกไปในช่วงค่ำวันนี้นะคะ นี่เป็นสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ